สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขโมยเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะสำหรับวันนี้ค่ะไคเซโดตกเป็นเป้าหมายหลักของสิงห์บลูนะคะ แต่ว่าดีลนี้เนี่ยดันเจออุปสรรคค่ะ เพราะว่าค่าตัวที่ไบรตันเรียกร้องเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งมอยเซสไคเซโดนะคะก็บอกว่ารู้สึกยอดเยี่ยมเลยนะคะ ที่เขาตกเป็นข่าวกับเชลซี พร้อมกับยอมรับว่าไม่สามารถปฏิเสธย้ายไปสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ค่ะ แต่ยังยืนยันนะคะว่ามีความสุขดีกับต้นสังกัดปัจจุบันค่ะ บาเยิร์นมิวนิกค่ะ ปักป้ายขายซาดิโอมาเน่ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรออกจากทีมนะคะ หลังมาร่วมทีมได้แค่ปีเดียว เพื่อเปิดทางให้กับแฮร์รี่เคนค่ะ เป้าหมายหลักในซัมเมอร์นี้นะคะ และถึงแม้ว่าบาเยิร์นนะคะจะสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จค่ะ แต่ว่ามาเน่ทำได้เพียง สิบสอง ประตูจาก สามสิบแปด นัดที่ลงสนามนะคะ และเขาก็ยังมีปัญหาชกต่อยกับลีรอยซาเน่เกมที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สาม ประตูต่อศูนย์ในเกมแชมเปี้ยนลีกนะคะทำให้เขาเนี่ยถูกปรับเงิน ห้าแสน ยูโรจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ และตอนนี้นะคะมาเน่ก็ตกเป็นข่าวกับสโมสรอันอาลีจากซาอุนะคะ แล้วก็เป็นทีมที่โรเบโตฟิมิโนอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาย้ายร่วมทัพหลังจากหมดสัญญากับลิเวอร์พูลด้วยค่ะ อี เอส พี เอ็น นะคะสำนักข่าวกีฬาค่ะ ได้รายงานว่าเชลซีเตรียมเข้ายื่นข้อเสนอ ซื้อรายานเชอร์กี้จากโอลิมปิกลียงนะคะ โดยถูกประเมินราคาไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโรค่ะ และนอกจากเชอร์กี้แล้วนะคะ ก็ยังปรากฏชื่อเอลยาวาฮีจากมงเปลีเย่นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ผู้บริหารอเมริกันของทั้งเชลซีแล้วก็ลียงนะคะ เขายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกด้วยค่ะจากการทำธุรกิจซื้อล่วงหน้ามาโลกัสโต แบ็คขวาดาวรุ่งเข้ามาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองค่ะ ซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมานะเชอร์กี้เขาก็มีฟอร์มที่ดีนะคะ นับตั้งแต่ลงเล่นอาชีพนะคะ ในลีกเอิงไปทั้งหมด สามสิบสี่ นัดค่ะ และทำผลงาน สี่ ประตูกับ หก แอสซิสต์ค่ะ เดลี่เมลสื่อจากอังกฤษนะคะ ได้รายงานว่าแฮร์รี่เคนค่ะ เปิดกว้างทุกตัวเลือกนะคะ รวมถึงการขยายสัญญาใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อไปด้วยค่ะแล้วก็เตรียมที่จะปล่อยให้การตัดสินใจเป็นของผู้มีอำนาจในสโมสรนะคะ ซึ่งเสือใต้เนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอให้ สอง รอบนะคะ ครั้งล่าสุดมูลค่าราวๆ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งก็มี add-on อีกจำนวนหนึ่งนะคะ และสเปอร์ค่ะ เขาก็ปัดทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเลวี่ค่ะก็ได้ประเมินมูลค่าเคนไว้ที่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์นะคะ ซึ่งบาเยิร์นก็ยังขาดอยู่เกือบเท่าตัวเลย แต่ก็กำลังที่จะพิจารณายื่นข้อเสนอรอบที่สามอีกนะคะและสำหรับตัวของเคนค่ะ สัญญากำลังจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ทำให้เดือนมกราคมเนี่ย เขาจะต้องหาสังกัดใหม่เพื่อย้ายฟรีล่วงหน้านั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะ นักข่าวคนดังได้ยืนยันว่าอัลอิฮานนะคะ ยักษ์ใหญ่ของซาอุค่ะ ได้เจรจาลงตัวเตรียมที่จะปิดดีลเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางของลาซิโอนะคะ เข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรค่ะ ซึ่งเจ้าตัวตอนนี้ก็เตรียมตัวตรวจร่างกายนะคะ ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับอัลอิฮานไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับออปชั่นขยาย สิบสอง เดือน แล้วก็รับค่าเหนื่อย ยี่สิบ ล้านยูโรต่อฤดูกาลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่ได้มาเสนอในวันนี้นะคะว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ